สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เราพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับการอ่านจับใจความสำคัญ วันนี้คุณครูแปมจะพามาอ่านเรื่อง ลูกชาวนา ฉันเป็นลูกชาวนา พ่อเคยบอกว่าเกิดเป็นลูกชาวนาก็ต้องหัดทำนา หัดดูฟ้าดูฝน ฉันจึงรู้จักฟ้า รู้จักฝน และรู้วิธีทำนา ฉันรักท้องนา ฉันรักหน้าฝน ฉันรู้ว่าพอถึงหน้าฝนจะมีต้นข้าวเขียวเต็มนา ปูปลาเต็มบ่อ มองไปทางไหนก็สดชื่น เมื่อต้นข้าวออกรวง ฉันรักรวงข้าว ฉันชอบดูรวงข้าวสีทอง ฉันหัดเก็บเกี่ยวข้าว ฉันช่วยพ่อเก็บเกี่ยวข้าวในนา ฉันไม่ชอบหมูและปูนา พวกมันชอบทำลายข้าวในนา ฉันรู้ว่าชาวนาจะหวงข้าวในนาของตน เพราะชาวนาทำนาด้วยความยากลำบาก เมื่อเด็กๆอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะต้องตอบคำถามสำคัญ 3 คำถาม คำถามที่ 1 ฉันคือใคร คำถามที่ 2 ทำไมฉันจึงรักหน้าฝน คำถามที่ 3 ฉันไม่ชอบอะไรในนา เพราะอะไร นักเรียนทุกคนจะต้องตอบคำถามให้ครบทั้ง 3 ข้อนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ